ค่ะ FC ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุสุคนค่ะมื้อนี้นะคะ เราก็กลับมาจากตลาดแล้วจะไปกินเนื้อย่างนะคะ เราก็ได้หยังแน่ค่ะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งกะทิ
ในแนวตำค่ะ
อันนี้ ว่ามันได้มาจากตลาด
อ๋อ ได้อันนี้ baby แครอท
บ่แมน
มัน
โอ้
มันเชื่อม
นึกว่า baby แครอท
ซีฟู้ด ข้าวโพด
ตำข้าวโพดใส่ผักใบเลื่อย
ตำทะเล
<laughs>
สุดยอด
นะคะ
คิดว่าได้นี่ขั้นมัน
ฮะ ไข่มันกับปล่อยมันเน่าทิ้มนั่นแหละ
มันก็ใส่มาม่า
คนจังไหนงานเลี้ยงก่อนมา
ฮะ
เลี้ยงจังไหน
<coughs> แล้วถือเหล็กห้าน้อย
ฮะโอ้ยอย่าปาก
เรียก
<laughs> ขอบคุณพระเอกเกมพาไปเลี้ยงนายางวันนี้นะคะ กินนายางไปไทยเบิ้งพี่น้องเพราะพักกันพักกัน
เอากุญแจ เออขอกระซื้อ
พักกัน
เจ้าก็เปิดออกซะเนี่ย
ยืนหันใจถิ่มอยู่ซื่อเว้ย
เจ้าคือว่าเปิด
พักกัน
เจ้าท่าไปยัดหยัง
คือว่าเขาไปก่อนเราก็จะเปิดน้ำกลนนะคือประมาณนี้
สิเปิดน้ำก้น มันสีลึบๆเนี่ยว่ามันสีนี่
เขียนไหมเนี่ยมีกี่เขาก็มีเขียนไหม่
บ บ่ได้คน
อันช่วงฉันสะลืมสะลืมสะลือหลับมานำทางเราตื่นขึ้นเรายืนเปิดประตูโดนๆจนสูนสูนเด้อ
เอาจะมันหาเพราะได้คน
แบบยืนแบกสังขารอยู่แต่โดนๆประตูห้องเปิดบ่ได้นะฉันสูนแฮง
โอ้ยมันบ่ทันได้เมียนเด้อพี่น้องเด้อห้องก็มากัน
พี่น้อง บ่แม่นดอกเป็นอยู่จังซี่แต่ใดค่ะที่จริงก็อยู่หกๆจังซี่ล่ะ
บ่ล่ะ ห้องก็มาแต่สารคามกัน
กลับบ้านไปจัดวันเกิดให้ลูกหมีแล้วก็เลย
กลับมาก็พากันเมื่อยก็เลย
นี่เลยค่ะ
กินใช่ไหม
เบิ่งเนี่ย
ถุงหนึง
ลำผอกลำโพงกับท่านในเมียนอยู่อีหยังก็ได้ฟองเตาแก๊ส
เอา เอาลงมาหมดขึ้นกัน
ฟองแก๊สปิกนิกโอ้บ่แม่น
บ่แม่นพัดลมคอ
บ่แม่น
ของอันนี้เสร็จก็อยู่ในห้องนั่นห้องเครื่องบันทึกเสียงนี่
แม่นในห้องเบิดนี่
เนี่ยหนังสือการ์ตูนพยาน
โอ้โห แดรี่แดรี่
<laughs> ฮะ ว้าย อันนั้นสเปรย์ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
โอ้ย
อันนี้ขาเชื้อในปาก
ฆ่าเชื้อในปอด
อันนี้ขาเชื้อ
คือสิลงปอดน่าหลายขวดมัน
<laughs>
อันนี้ก็ขาเชื้อกัน
ไปกินข้าวมาอันนี้ก็จะกินเด็กๆเลยพี่น้องอันนี้เช่นเมื่อคืนนี่เที่ยงคืนฉันก็ลุกขึ้นมาตำบักหุ่งกินค่ะ
ไม่เจอ อันนี้คือเอาไว้บัดย่ำเด้อ
อันข้าวโพดต้มหรือยัง
เอาตีออกแน่เดี๋ยวจะไปใส่ในถังไว้ท่าน
บ่ถนัดจีน
ตี
มันจังบ่ต้องอันนี้
คือว่าเอาถังโฟมเขาก็มีคือว่าไปใส่ถังโฟม
ใส่นี่
มันจังบ่เปลือง
เอาใส่นั่นนี่ก็เราจะไปใส่ในถังโฟมสิ
ตีใส่ถังโฟมเลย นะครับ
ใช่
แล้วปากถุงนะเอามาน้ำแข็งก็ถือปากถุงตัว น้ำปากถุงนี่ก็ถือปากถุงนั่นแล้วมันก็ข้าวใส่กันเป็นปลาหมึก
บ่ทันข้าวมันบ่ทันถือ สมมุติว่า
เห็นอยู่เนอะ
ก็ละเปลือง
เอากินได้
บ่ได้
อย่าง
น้ำเปล่าไหม
บ่ได้ตัวข่อยจุ่มแล้วแหม่
เอาไปเทถิ่มตัว
อันนี้ใส่
ได้บ่บัดนี้คันจุ่มบัดนี้ล่ะ เดี๋ยวโอ้ย
ไปเทถิ่มเฮ็ดดีๆอย่ามักง่าย
ดีนะ
เอา
เอฟค่ะ
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา
เทลงเทเป็นก้อนลงรถกระติกสะอาดเจ็ดตาย เออถุงนี้ก็เทลงอีกปะเนี่ย โอ้ถุงกระทุบทิมบึมลงนี่ เออเทลงมาเนี่ย
โอ้ย ขี่ขามากเลยเหรอ กูก็ได้เป็นแต่กษัตริย์แต่ย่ามขึ้นศาลตอนนี้ละ มากับเขาใส่คือเก่า
ดีดีพี่น้องเกิดเป็นนางเอกไม่ขี่ขาฮอตสองคนสามคน จะมันดี
นั่งอยู่นู่น
โอ้ปวดหลังโอ้
เออ อ้าวมันแม่นละเตี๋ย
บอ เทา
เมื่อวานนี่ฉันถูเด้อฉันถูฉันเอาไม้ถูจุ่มน้ำมาถูอย่างดีพื้นห้องเขาจะมาเป็นสภาพนี้เด้อเนี่ย
สภาพไหนเลอะเทอะ
นะคะ วันนี้ก็กลับมาจากตลาดก็เลยนี่ก็คือชีวิตประจำวันอยู่จั่งซี้พี่น้องนอนแล้วก็นอนตื่นขึ้นก็เฮ็ดน่ากินสู้กันกินแล้วก็นอนเพราะว่า
อืม ยังไงก่อน นี่ล่ะ
บ่อยากกลับบ้าน เพราะว่าเราแบบ กลัว นู่นนี่นั่น1 2 3 4 5 6 7 8
กลัวไปติดน้ำเขาบ่
กลัวเอาไปติดค่ะ เก็บของนะคะต่อไปก็เป็นการเก็บของ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวสิรีวิวห้องครัวให้พี่น้องหลายๆคนยังไม่ได้เห็นห้องครัว
โอ้ยแบบเลิศครัวฝรั่ง มันเป็นครัวไทยเลยอย่างนี้ครัวฝรั่ง
เดี๋ยวบอกไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวฝากไปเบิ่ง
เดี๋ยวให้เมียนก่อน F ค่ะ F
เอฟไหมคะ
เดี๋ยวนี้บ่เป็นตามาเลยดอกพวก
เดี๋ยว EP หน้าจะทายครัวให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเดี๋ยวจะให้พระเอกเจมส์ยอดไผ่ทำอาหารให้ดูเดี๋ยวตอนนี้ดูกางเกงในสีแดง ก่อนไปก่อนนะคะผู้ใดอีหยังโดนใจต้องซื้อเกงในสีแดง
มันมัน
ฝากติดตามยูทูบนะเด้อ
มันมัน
มันบ่เกงได้มัน
ฝากติดตามยูทูบพะเนี่ย
ฝากช่อง YouTube น้องเจมส์เจมส์ยอดไผ่นะคะ มาซื้อวางไหนก่อน
เกมยอดไผ่
ช่อง
กูซื้อว่าจังได
<coughs> มาแมนช่องหมายถึงว่าเธอใช้ชื่อเธอเป็นช่องเลยหรือเปล่าหรือชื่อ
เกมยอดไผ่
ซื้อนี่ล่ะ
ช่องเจมส์ยอดไผ่แมันบอ ก็คือเพิ่นกะคนติดตามกะใกล้ถึงแล้วแล้วพี่น้อง
ถึงแล้วเรียบร้อยแล้ว
ถึงแล้วเรียบร้อยไลฟ์สดได้ยัง
ได้แล้ว
ไลฟ์สดก็ได้แล้วใช่ไหม
สิปิดย่ำไหนเนี่ยขอขี้ข้านขยันเลยเด้นี่
<laughs> โอ้ยอยู่ในกล่องจะเล่มเมียนกูบ่ปิดง่ายดอกอีก เดี๋ยวไปจ้องไว้สิละ โอ้ ก็ว่าอยู่ปกติมันไม่ค่อยเก็บหยังจากเทีย
ได้ซื้อเขาก็เศร้ามืออยู่เลยเนี่ย
กูว่าอยู่มันเป็นหยังคือยางบ่เศร้าแต่ประเดี๋ยวมันอยู่ในกล่อง
เอาเจ้าก็บ่ทันเศร้าอยู่เลย
ยางวนอยู่นั่นล่ะ
<laughs>
ยังคนไทยคลิปเนาะสิว่ากูขี้ข้านเลย
เนี่ยคนถ่ายคลิปแล้วสู
ได้โอกาสแล้วกู
เอาอีหยังนี่น่ะ
<laughs> เสียซะในฉัน ไปแล้วนะพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากช่องเนี้ย ฝากช่องเนี้ย
ฝากช่อง YouTube เกมยอดไพ่แล้วครับช่อง YouTube ยอดลักขณานั่นด้วยนะครับ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ FC เหมียวลักขณากดติดตามให้น้องเจมส์ยอดไผ่น้ำเด้
โอ้ยแล้วไปเปลี่ยนสามหมองแล้วเด้นี่
อ <laughs>